มาไหว้หลวงปู่งวดที่แล้วมีคนถูกเยอะ ไหมครับ
ถูกเยอะครับ
ใครบ้างเราฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ งวดก่อนที่มาก็มีพี่จงรัก อันนี้ก็ถูก พี่จงรักก็เลยเป็นหลักฐานที่พี่ขึ้นว่าว
ไม่ไหว้เนาะ
ครับในว่าวก็ได้ลงคลิปอยู่
อืม
ถูกกี่ใบครับ
ครับ พี่จงรักถูก10 ใบ แล้วก็ลูกๆอีก10 ใบ แล้วก็คนที่โทรมาจากกรุงเทพเมื่อกี้ก็ประมาณ11 ใบ
ครับ10 ใบ
ครับ 59แล้วก็พี่
สุคน
สุคนประมาณ38 ใบ
38ใบ
59ครับ แล้วคุณทัศน์ ไม่ได้ซื้อ
0 ใบนะครับ
0 ใบ
พอไปพูดกันเนี่ย
ก็ อยากให้ FC ถูกครับ แต่ผมถูกไม่ถูกไม่เป็นไร คืออยากปล่อยให้เป็นแบบนี้ ถ้าผม บอกตัวเลขเล่นๆด้วยมันไม่ค่อยเหมาะสม
ค่ะ
ครับ คือเราปล่อยก็คือปล่อยอย่างเดียว
ไม่ซื้อเนาะ
แต่ผมไม่ใช่อาจารย์เด้อเลขที่เข้าไม่หลุดเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ บางทีก็ว่าเอ๊ะคุณทัศน์ทำไมให้ มันก็มีถูกบ้างผิดบ้างเลย
เป็นแนวทางเนาะ
ก็เป็นเรื่องปกติครับ เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางทุกคน
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับ หนูออกต่อแล้ว
แค่แนวทางนะครับมีโค้งสุดท้ายเนี่ยพี่ครับ
อันนี้มีครับ
งวดนี้ มี
มีถ้าเลข ตัวนี้เห็นเดิมๆผมก็จะโทรบอก แต่ถ้าผมไม่โทรบอกก็ถ้าผมให้คือให้ตัวเดียวโค้งสุดท้าย ผมไม่ให้เยอะ
ตัวเดียวเม็ดเดียวแค่นี้
ครับ ตัวเดียว ถ้ามีโค้งสุดท้ายนะ ถ้าพี่มาก็มี ถ้าพี่ไม่มาก็ไม่มี แต่ผมมีตลอด24 ชั่วโมงฝันจนตายนั่นแหละพูดตรงๆ เพราะถ้าคนไม่ฝันก็คือคนที่อยู่ในโรง ฝันทุกงวดแต่เราต้องเอาที่ตัวที่สำคัญสำคัญ ตัวที่เน้นๆ
เคยฝันเจอแต่เลขเดียวไหมครับ
อย่าง อะไรนะพี่
เคยฝันเจอแต่เลขเดียวไหม เลย
เจอครับ เหมือน652ที่เทพื้น ตัวเดียวเน้นๆแต่ไม่ใช่ว่าเห็นเลข แต่เป็นปริศนาหลวงปู่
อืม
อันนี้ขอย้อนหลังเนาะ <coughs> หลวงปู่ให้ ซื้อกระบาลจรูกภาษาเขมรคือหัวหมู
ครับ
มา2แล้วให้ผู้หญิง5 คนขึ้นไปไหว้ ผมก็ตี652หัวก็6กระบาลโอ้ผู้หญิง5กระบาล2 652ได้เทพื้นประมาณ ก็ได้400,000เทพื้นหมดประมาณแสนกว่า110,000ครับ แล้วก็ท่อมฝั่งโน้นก็ จุดธูป147อันนี้ก็ได้ทำ ครับ อันนั้นเน้นๆเลย3 ตัว แต่อันนี้ก็เน้นๆเหมือนกัน3 ตัว โชว์อีกทีหนึ่ง
ผลงานที่ได้จากโชคทั้งหมดเลยนะครับโชว์ครั้งหนึ่งก่อนจบนะ
ครับ
ทุกคนนะครับ
งวดประจำวันที่ 16
ฝันเห็นหลวงปู่
ครับ
ตุลาคม 67 เนาะ
ซ้อนท้ายมอไซค์ เอ้ยซ้อนท้ายจักรยาน
ตุลาครับ
ครับ
ซ้อนท้ายจักรยานครับเลขซ้อนท้าย
ตอนท้ายจักรยานนะครับ
<laughs> ซ้อนท้ายจักรยาน แล้วก็หลวงตาเปาเป็นคนจูง แต่อายุหลวงตาเปาเนี่ย
33048048
ผมจำไม่ได้น่าจะ58หรือเปล่า
แต่เลขมันมีในรถจักรยานอยู่แล้วใช่ไหม
ในรถจักรยานมันจะอยู่ในตรงเบาะนะพี่
อ๋อ3 ขีด
0330
330
ครับ 4 ตัว0อยู่ด้านข้าง3อยู่ตรงกลาง
อืม
ก็เลยจับเอามา033
ครับสุดท้ายนี้ครับมีอะไรจะฝากไหมครับ
อันนี้ก็ฝาก สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก FC ถ้าผิดถูกก็เป็นแนวทางเนาะ ครับ การดูชมคลิปก็ให้ท่านพิจารณา แต่ไม่ใช่ว่าผมวงกลม 1,000% 1,000,000%ผมไม่บอกแน่นอน
ครับ
ผมบอกเลขตัวนี้ก็คือเอาที่ FC ชอบ ถ้าชอบเลขผมก็จัดไป ครับแต่ถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆอันนี้ก็ขอขอบคุณ แอดมินทุกๆท่านที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชมที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยมีโชคลาภอยู่ดีมีสุข ถูกรางวัลที่หนึ่ง ในงวดนี้ครับ
ส
บอกพิกัดหน่อยครับผ
ขอบคุณครับ
าธุ
มเผื่อใครอยากมาแล้วมาไม่ถูก
ขอบคุณครับ ตรงนี้จะเป็นกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุน ตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์โอคนลุก
คนลุกเลยบอกที่อยู่คนลุก
ครับ <laughs> คนลุก
ขนลุกเลย
เอาใหม่เนาะ ตรงนี้จะเป็นกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ถ้าจับ GPS ก็กระท่อมละสังขาร
ครับ
ก็เข้ามาได้เลยก็จะเห็นคุณทัศน์บางทีมาอาจจะไม่เห็น ต้องเข้าไปข้างหลัง เพราะคุณทัศน์ไม่ค่อยเสนอหน้าให้ดู
ชอบอยู่ข้างหลัง
<laughs> ต้องเข้าไปข้างหลัง
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่
ครับผมข
ขอบคุณ
ะ
อบคุณครับขอบคุณทุกๆช่องครับผมที่มาถ่ายทำขอบคุณ
ครับผม